ฮะไปคายไปขายไปไาร์นไปขายตุ้ม <c oughs> เรเป็นมาตุ้ม <c oughs> งาากูอะป้อพ่อยารานโลไปดูสิศวท่านผสมโวะ้ะสบสีดไปหน่อยสบายดีสบายดีสวัส,ด,สดีพี่น้อง สวัสดีเอฟซี F C, มาสุขุสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเขาสู่สองน้องสุขซารา่าแต่เซนเคร์นะพี่น้องเรียมืมอน,นีเกะกำลังขึ้นแต้มัดเขาเนาะเขาเกี่ยวบ่ารายพี่น้องเลยหานึ่งแต่ก็ได้มัดสามคนพญารานมีปุ่งเนาะแต่ก็ซาวสู่มัดเขาสามคนเดี๋ยวตอนนี้พญารานกำลังจะไปขัดเนือนะ้อแล้วทุกคนขัดเนื้อสิมาใส่บงังลาดพี่น้องใส่เอียนเดี๋ยวซาวสุขสิพาไปเบิ่งเลยนะทุกคนว่ะพญารัานขัดเน,นื้อจังไรเนี่ยนะเอาไปเบิ่งน้ำกันเลย ป้าสมันเป็นเทว่ะจะเุ็ิผ้ากันโรดจะรู้พว่าคนรบดนด้นมันล่มนะคะพ่อคำ <laughs> ว่าพสอบแล้วก็จะตก <laughs> ผู้ล่มเป็นลมพม,มันมถ่าล้มีมเร่นี่ล้คขงองเ,เ,เป็ลาสีดูเทวเลยพี่น้อง <laughs> มาคอยได้เฉพาะ <laughs> ล้มยังไงมาล้มท่ายนี่ล้ ท่านผู้ชมเรามาฟาหิวเพื่อที่จะมาหาเสดเดือนเราจะลงแบบเป็นเสี่ยงชีวิตเลยนะท่านผู้ชมอาจะปีนลงนี้ก็ได้เราลงมาแล้วและนี่กับเมนเมนน้ำเซโดนเนาะพี่น้องแม่น้ำเซโดนห้าสิมาขวดขีิกระเดือนอยู่แค่แม่น้ำนะพี่น้องนะนาาเนาะพิลันมหาเหงื่อ ใส่เอาปลาไหลเนาะพี่นนองอุ้ยกูคอยมากอาภิษีโบราณเมื่อกี้กระเรือนม่นก็อย่าเกินเถอะนม่อพี่นาอง่ายๆเลยเนาะแบบบรรดาเอาชิบิ่ทยมาโอ้ลูปอันนั้นคุ้มไปจักเนาะป้ามันแต่เขือเราจะใส่รองเท้าบูทมาด้วยนี่นะฮะ อู้ตัวบักใหญ่มันใส่พร้อมปุ๊บอันนี้มันเนื้อเนาะพี่น้องเนาะเนื้อใส่ปลาไหลมันในี่ะดัดอือเฮ้ยเอาเอ้ยซีมดู กินเอียนเขาสิเสรากินเดือบจะน้อเขามาเห็นเขาขุดผุนเออขุดังาม,มันกินอยู่พี่น้องแต่ว่าบานน่ะเ้าไปใสข่ขีมันก็กินได้ปกติมันเลยไปปนในสีมันหรอกมันก็คายออก,ก,ค,ออกคือเก่านะท่านผู้ชมไม่ต้องอย่าดาม่านะเรามาทะเลทรายนะท่านผู้ชม เรามาหาเนี่ยปลาไหลที่ริมทะเลได้เนี่ยใส่ไปเลยจบเรื่งสิบป่นด์ก็พีดินอยู่ตัวพวกปนมีแต่ซับสื่อดิสีสด้ลายอยู่บปเลอู้เห็นดิดิดิปอ๊อหัวแต่ว่ามัน,มน,นอนึดเลยอันนี้พัวไปเกาะน,นี่ดูเออฮันนี่กับ จักอันบังนะจไไงนจะขึ้นไได้ดีตัวันขาดเขื่อนก็เอาเลยเลยไมง่ากลัวป้าพ่อยลานโลไปดูสิคะทับทิมว้า,า,นนานึหึาึหอหึหึานหึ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 กิหนะึหึหึหึนึหึหนหนนนะมึมันยหึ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 เอหึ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 เึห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 สหึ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 ดึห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 ึย มาคุดขี่กระเดือนแคมเซนใส่เดือนนี้มีแต่ในแคมเซนนะท่านผู้ชมอย่าไปหาแคมทะเลนะหาในทะเลบุมี๋เลยเดียวแคมเซดิรว่าแคมแท่แคมแคมนองบ่แบบบนมันมีหนาเมันกัพี่น้องหนาหน้าแน่นี่ิ่มบ่พี่น้องซุปแตกเจ็บซุป ตอนนี้เรายืนอาบแดดนะแต่ใน,นเข้าไปรอส่งตอนใส่บงังลัดนเนาะพี่น้องเนาะการขุดเหงากระิมีซัมมี่เขามาขุดเอาในตามแคมซีหรือว่าบางคนก็จะไปขุดบอ่ออื่นก็นบูหูพึ่งกันเนาะแต่ว่าพอยลันส่วนใด้เนาะมาขุดแถวแคมเซ่เขาไปพอกันตอนใส่บงังลัดนเลยทุกคนไปเลยไ <laughs> ม่ใช่ปรุงเกลียวขเขาคนเดียวมาขุดมาแต่ขวดเหงาเนะพี่น้องจะนา่าเชลงไปเกลียว เขาท่านี่หลุมเบิดพี่น้องเลยข่าวแถวเชียงป้าไม่ยิงปุ่งจะขึ้นเกี่ยวไว้ถือข่าวเดียวมึงแน่พี่น้องมีปุ่งเกี่ยวข่าวว้อีดีเขาลุงไปเพราะท่นานโสดใะ <c oughs> ไรเอาเกี่ยวจนเหลวเขาลุงเอาบอกเออแม่ได้หน้าดำเนาะเขาลุงหน้าซุมหนิดำเอาพี่น้องเขาเกี่ยวมันกับบะบะไปป้าโทรพี่น้องเออมาเกี่ยวเขาซอยซาซุกเนี่ยเจ็บเอวเลนีย มาส่วยด้วยท่านผู้ชม FC คอยไปใส่เบิดนอเดี๋ยวสิภาาเป็นห่วงเขาตัวดำนะพี่นอนะ้องยากาศตอนนี้ประมาณสีม่4งสีมุงแรงสีมุงเยน็นนั่นแหละอันนี้มันหลมป้าหลมกลวยกันอยู่พี่น้องเลยไม่จกักสีเกีวแลรอกัอน,นี่พุดนะขาลมด้วยพี่นอ้องแถวนี้นนักบริถัวนะ หเห็ดไวสวยพี่เนาะอ,อู้ยูสะอนหว่วงเขาเขาดำมันห่วงงามนะพี่น้องมันบ่มีอ่ะนี่ทุกคนเบิง่งคูน่ะสะมเหลืองงามเต็นเนาะเหลืองอาร์ม <c oughs> เลืองงามขนาดเลยนี่ปอสะออนหว่วงเขานเนาะเหลืองบาเหลืองพูน่ะ มาดูพี่น้องดูเพรอยากกินเขาใหม่มาเกลียวเขาซอยนี่ผู้พันยิราณมาเลยผู้ย,ยิราณมาแล้วท่านผู้ชมเราไปซับเหงื่อแล้วเพิ่นเตรียมสใส่บังลัดเนาะพี่น้องแต่ว่าประมาณตอนแรกๆหัวละประมาณหามู่หามู่เดี๋ยวเฮาสิลงไปถ่ายคลิปต่อเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิไปเกี่ยวเขาก่อน ตะอ่อนห่วงเข้าแต่เขาซุ่มนี่นะมันหนูกกินพี่น้องนบ่ได้ได้บ่ลาย,ายรายับอันนี้คือต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวที่เขาต่อยไปกินว่าบ้านนี้พี่น้องมันเดือแต่งงน,ออน้วยอ่อนๆเอาเกี่ยวกันติดอะ รับสมัครเออโอ้ยตายเลยคนรับสมัครคนเกีียวเขาเระตรงนี้ใบสมัครทุกคนสิ่งที่เตรียมมากก็คือเกีียวแล้วกักุ๊บกับกระติบเขาเออเทศสรุปเอออ้มันหม่มนะเ่อเอาใปกุ๊บก็ไไรมันห่มอยู่ แก่เขาแย้มน้ำบุหงอนพี่น้อยลมผัดเลยอู้ยห่วงเขาจังเลยน้ำขึ้นก้นเว้ยสวยเหมือนซะเลยอ่ะเฮ้แตนตอดคอยนี่นะพี่น้องเห็นไหมห่วงเขาสันสวยมากเลยอันนี้เป็นเขาดำเบิดพี่น้องเลยเขาดำเอาหัวสะอ่อนห่วงเข้าจังเลย ป้าพี่น้องบรรยากาศดีแห่งบรรยากาศดีแห่งเบิ่งสิทองฟ้าแจ่มใสพี่น้องแจ่มแต่ตอนพายุบ่เขาวันนี้ล่ละพี่แก้วเขาก็ไม่ได้ปุ่งสีหายหัวลลองจจกเบ้างเถอะ โอ้จะตัวใหญ่กว่าเก่ามะโอ้นี่พี่น้องมาเบิ่งวิธีใส่บางลันคนไทยเขาใส่ขึ้นกันนะเรียบร้อยพี่น้องอันนี้ง่ามันเสียบเข้าไปเลยเรียบร้อยอ่ะคงไปใส่เลยบรรยากาศดีขนาดเลยท่านผู้ชมบรรยากาศอยู่น้องพี่น้องเลย สรุปมาเบิ่งบรรยากาศหรือมาเบิ่งพ่อใหญ่ลานใส่ตุ่มใส่ใบเบิดโดดพลอยใส่ขี้กระเรียนใบจากนั้นลงมาเสียบใส่แล้วไปแล้วหนึ่งอันเนาะพี่น้องตัวใหญ่จะใส่แท้านาสุกป่โอู้ดีกว่าเสียามาใส่เนี่ยอันหนึ่งเจ้ากันเล เอาก็เอามาอันหนึ่งในสัตว์ตัวใหญ่คนเห็ดอันใหญ่ก็ก้าวทอจักอันนะพ่อทอแปดชิปทอใหญ่พี่น้องมันก็บถือลายว่ะพ่อตัวใหญ่เออสัตว์พ่อจะหลายซีรุ่นเนาะน้ำเข้าเกือบน้ำเข้าเกือบแล้ว มากระนึกระนึมาหากูเลยมาหลอดน,น้ำเาสียวอกวามาใส่ม้านีบ่วพมาใส่หนึ่งกระมานอยูอ่ไม่นำเขาเกือพอแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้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 ยดยดย <c oughs> อย่านำเขาเกือบัวนะตอนนี้ได้อีกไม่นานเราก็จะกลายเป็นเงือกนะุ่นผู้ชม ไปรุงเกี่ยวเขาผูเ้เดียวเอามาเบิ่งพญานานใส่ถุงซิพยยี่น้อยสวัสดีตอนนี้เราก็เลยทำการเอาเนื้อใส่พ้าเอามาตอนนั้นเนาะไอยคนหนึ่นะพ่อเนาะจักอันนท้อยเลยต่อยนะปนิชาติมหาเขาเบิ่งปีิชา ขนาดมันจะหน่อยกว่านี half. ้นี <était> ่ <w> ูฮะเอายังกามาเลมาหลอใส่ตุ่ใส่แมงล เ,เดงป้ากองเข่าแล้วบ่ะคะเอาเราคือไทยนะป้าเราคือไทยนะยักสีดำนดี๋ยวนี่สมมติว่าเอาแบกมนุษย์เทน้องปุ๊บน้องตัวนี้เืาเคยมันอาบน้ำได้แทนปีนขึ้นกูโภรยรูร้ตรงมั้ขวสังไห โมเมนตะกี้เขาผูกเสือกใส่นี่พวกตะกี้ซาสุกเคยมาดินน้ำน้องอเห็นีพี่น้องผูกเสือกใส่กกโค้ดเดกอก็ห้าอีไกโค้ดบันแล้วก็โลดต้องว่ะแต่เทือกมวนเป็มวนพี่น้องได้ตอนยังน้อย้ยเบื่อแล้วสิดักยามฮะ สี่มือไหม <laughs> สี่มงมไหมมันหนวดเล้วพ่อลงไปเลยนะท่านผู้บืงอเอียงเข่าต้นจักจักเน้ <c oughs> า,กกานหมองแล้วมันช่วงสิมีเอียนกันเลยอันนี้เป็นเขาหน้าเศร้าไกลส้นพี่เนาะกําลังพ้อเหมาอีกประมาณทิศหนึ่งนี่เรื่องหูงเลยนี่ <c oughs> จาของพ่นยังไปเก็บกาแฟยอยู่เลยพ่นยังอยู่สวนกาแฟปักสอง,องพี่น้องอมันขาด,ดวะใช่ฮะเออใส่เนี่ยและขาดพี่น้องเลยบริมยามช่องมันเออปกติมันสิเป็นบ่วงนำเนาะบ่วงขาดเลยเกง้ง บวงนูพี่น้องเห่าน,นู้มันขาดมันขาดแบบนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้สัตว์บรรยากาศดีพี่นอ้องเยป๊ากตรงนี้พอมันเป็นเขาเนี่ยน,นะข้งางหน้าคือดูทางพาสีท่านผู้ชมฮะแถวนี้โอ้นี่ตัวนี้บันจะขาดแต่ว่านี่เนื้อน้ำจืด <c oughs> มันถึงมันก็คือสีน่าวอรรยากาศไปขายเตาพี่นอ้อวันนี้มายามตุอันนั้นยามเห่านู้สองสองหมื่น คล้ายเตาคล้ายตุ้ <laughs> มฮะไปคล้ายตุม <laughs> ไปคล้ายเ่อนเพ่อนเพ่อไปคล้ายตุมเราเป็นมาตุ้ม <laughs> พี่น้องเกันว้ย <laughs> มันขาดดีวะนี่กันนะเ <laughs> พื่อนหมุนหน้าเหวนู้เพื่พี่น้องบ่วงนู้เพนเ็ดบ่วงกับดักนู้นะปปนเินเด <laughs> กระปูมันหนีบมือเฮาเขาได้กระปูมาสองตัวบวงติดไปน้ำนูเนาะนูสมัยนี่พรผู้ชมงามจริงเลยยี่หอนูเอาเหีออกไปเขาเอินบวงเนาะบวงยังบวงกับรักมันบวงนูเขาเห็ดเอาลวดสื่อลวดมากพี่เนาะมันเอาไปเบิดบป่ฮะ เอามันจะมาเหลือมเลยเดี๋ยวว่ากลองนี่ใช่พี่น้องเออใช่พัวใช่พี่น้องใช่โชว์พี่น้องเอ็มซีบังบวชเอานูเจ้าฮะนี่แล้วพี่น้องที่มันถือนู้ขนาดเมื่อออมได้เลยมันใส่มันใส่ในหูตัวนี้เหมือนีพญานานผ่าเลาะทุ่งพาเลาะเบิ่งแห่ยวนูแล้วกับดักนูแล้วหยันไม่ได้ปรุงแล้วสีแดงเมื่อเอาพี่น้องเนาะ เราก็สไไิไปลายและวแลวมิตรเพื่อนสิบปยผู้เดียวนะท่านผู้ชมเป็นแบกบางล้านอันมักง่ายมันพี่น้องเอยเพิ่จะไปใส่อยู่แถวหน้าสุอยู่ทางแถวเนื้อนะคือไปอีกพี่น้องป้าบรรยากาศทองขวางนะ่ามรีสาวสุกจะไม่ได้ไปกับพ่อใหญ่ลานนะทุกคนเพราะว่าเจ้าหน่อยมันจะปุ่งกับสิเมื่อมันมันลืมคำนะทุกคนตะเวนตกฟูเร็ว และเฮากับสีไปส่วนเมยไปปรุงเมื่อนะทุกคนเพราะว่ามันคำเลวซาวสุกสีเมื่อเฮ็ดกินซาสุกสีไปพัดกะเพรากินเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ให้พญิลานเพื้นไปใส่ตุ่มต่ออีกถ้าซาสุกไปน้ำก็คิดว่ามันหนาสีคำนาะทุกคนเดี๋ยวเมยไปปรุงสีในย่างเมื่อเพราะว่าซาสุข,ขี่รถจักรมาขี่อันมอเตอร์ไซค์มานะท่านผู้ชมเฮากับสีเมื่อซาสุกับสีฝากไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ากกดไลค์กดแชซ่น้อพี่น้องถ้าบ่อยากพลาดคลิปต่อไปของซาลาไตกะกดกระดิ่งน้อพี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะฝากกดไลค์กดแชซ่ด้วยพี่น้องขอบคุณขอบใจพี่น้องเอฟซีเบิร์ดทุกผู้ทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้ซาสุกกาจิจบไปพียงเท่านี้พี่น้องบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า